โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ เป็นโรงเรียนสหศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรุงเทพมหานครเขต สอง เป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำดับที่ เก้า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ สถานที่ตั้ง ตั้งอยู่ ณ ซอยร่มเกล้า สิบเจ็ด ถนนร่มเกล้า แขวงคลองสามประเวศ เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร มีเนื้อที่ภายในโรงเรียนทั้งหมด สิบเก้า ไร่ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากนายอภิสิทธิ์ งามอัจฉริยกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท เค ซี พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด มหาชน ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้ถือเอาวันรุ่งขึ้น คือวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันก่อตั้งโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ ตั้งอยู่ ณ ที่ตั้งชั่วคราว โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สี่เก้าเก้า ถนนพัฒนาการ แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิคนปัจจุบัน คือนายศุภกฤษ ดิษฐ์สุวรรณ และมีรองผู้อำนวยการสองท่านคือ นางทิพพาใจใหญ่ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ และกลุ่มบริหารงานงบประมาณ และนายสุธีสายสิน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก จำนวนทั้งหมด ยี่สิบสอง ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยสิบสอง คน สีประจำโรงเรียนคือ สีชมพูและน้ำเงิน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ เรียนดีมีมารยาท เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ เรียนดีกิจกรรมเด่น เน้นความเป็นไทย